เอาใจ มานี่พาเก็บได้ไหม เดี๋ยวจะพากลับแล้วลูก เก็บสตรอเบอรี่ ดอกกันจ้าพี่น้อง ดอกกะงาม เฮาก็สิเก็บหน่วยเหลื่อมๆจั่งซี้จ้ะ มันจั่งแซ่บ มันจั่งหวาน โอ้ ข้อยเห็นอันบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่เบิ่งเนี่ย ไปแล้วจ้า ม่วนคัก ม่วนคัก มาสวนสตรอเบอรี่จ้า เบิ่งพี่น้อง จั่งซี้เลยจ้า หวานหวาน
Mommy?
Okay, go with Daddy, okay?
Daddy.
หน่วยเหลื่อมๆจั่งซี้หวานจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เหลื่อมๆเลย พามาเก็บสตรอเบอรี่วันอาทิตย์จ้ะพี่น้อง เขาเริ่มเปิดจ้ะช่วงนี้ สตรอเบอรี่ สวนสตรอเบอรี่เขาเปิดให้เก็บเนาะ เฮาก็พาลูกมาเป็นกิจกรรมครอบครัว ลูกมักจ้ะ ว่าไปกับพ่อจ้ะ บ่ได้อยู่กับแม่ตอนนี้ จ้า งามเลยพี่น้อง เนี่ย เราก็เลือกเอาแต่หน่วยงามๆมันเนาะ พู้น มาเด้อจ้า จากเมืองเพิร์ธออสเตรเลีย มาเก็บสตรอเบอรี่จ้า งามเลยพี่น้อง เนี่ย เราก็เลือกเอาแต่หน่วยงามๆมันเนาะ โอ้ ลูกใหญ่เลย อันนี้นี่ นี่ลูกนี่ อ่ะแมทธิวอ่ะ โอ้ย ลูกใหญ่เลยอันเนี้ย โอ้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ยังไง สามลูก สามลูกจ้า อ่ะแมทธิว เอาไหมลูก อ่ะ เอาใส่ เอาใส่นี่ โอ้ เอาใส่เลย ได้เยอะเลย เก็บ เอาใส่ พี่น้อง อันนี้สามหน่วย ไปบ่ได้แล้วจ้านี่เด้อ เราต้องเก็บเอาได้นี่ มันแสบเด้อจ้า มันหวาน มันอันนี้มันเด้งเลยจ้านี่นะ ฉ่ำๆเลยเนาะลูกเนาะ ฉ่ำๆ เออ เย็ด เอาใส่ลูก เอาใส่ ใส่ถัง ใหญ่เลย ลูกใหญ่ไหม อร่อยไหม อร่อย วันนี้แมทธิวมาเก็บสตรอเบอรี่ครับทุกคน อร่อยครับ มีแผนกกินหนึ่งคน เก่งมากลูกเอาออกใช่ เอาออกอย่างนั้นแหละ แล้วค่อยกินเนาะ สวนสตรอเบอรี่จากออสเตรเลียก็เป็นแบบนี้นะพี่น้อง ดอกมัน ดอกก็งามจ้ะ นี่จ้ะ แม่ก็จะเอาแต่หน่วยใหญ่ๆจังสี่เนาะ นี่จ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เก็บเลย หน่วยหน่อยๆจังสี่แต่ก็หวานนะจ้ะ เพราะว่ามันเหลื่อมๆจังสี่สดแห้งจ้ะพี่น้อง เก็บเอาเลยนี่ นี่ แมรี่ มาละค่ะ ผู้ช่วยเก็บหนึ่งคน ผู้ช่วยเก็บแล้วสวยกิน กินเบิดสวนละ เบิ่งจิละพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆสิเลยจ้ะ มีโตผึ่งน้ำเนาะ เพิ่นมาผสมเกสร นี่ อือหือ อุ้ย หน่วยนี่ หน่อยๆแต่ว่าช่ำๆเลยจ้ะ เยี่ยมมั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 ม อุ้ย ม่วนคักเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บนี่ ม่วนจ้ะ ฟินดีจ้ะ <laughs> กินตลอดเวลาเลยวะ อร่อยไหม แซ่บปะ พี่น้อง ดอกสตรอเบอรี่ หลายอยู่จ้านี่ พยายามจะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะจ้ะ หน่วยหนึ่ง สองหน่วยจ้ะ ส่วนลูกชายตัวยุ่งก็สิประมาณนี้จ้ะ <laughs> ม่วนบ่ลูก เก็บแล้วลูก อ่ะ มามา อือหือ นี่ มานี่พาเก็บได้ไหม เราจะพากลับแล้วลูก โอ้ย ตัวใหญ่ ครับ อ่าฮะ
Yeah, let's go. Let's go. Come on. We're gonna go. No, Mommy, no. You.
ลูกน้อยแต่แซ่บเด้อจ้า หวาน